สั่งบ่เป็นหนทางให้พระนางได้ใจ สั่งมีบาปแลนขินสั่งมีเวรแลนต้องให้เขียนน้องเมื่อยใจ ขอนในขอนบ่มีขอนขวางกลางว่างกุ้งบ่แกน
โอ้คือคิดฮอดอีบัวหลายเด้อเด้
อย่าเสียดายเด้อเงินแสนจกกระเป๋าแล้วแต่แห่งพี่ไส้แรงอยู่ผู้เดียว เขียวใบม่อนช้อนใบไล เศรษฐีได้แต่อายตัวน้องแม่นทุกจนคนเลยคน
โอ้ยเมื่อย <laughs> โอ้ยดิดโตนผู้เฒ่าได้เนาะ อ่ะอย่าเอาเส้นออกคูดังเด้อ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยก็ลำไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋ามาด้วยเสียงพิณเสียงแคนนะคะ ผัดกะเพราเนาะหมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะกะเพราพริกสำเร็จเนาะ แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเสียงเพลงดังไปไหมอ่ะ เขาเรียกว่าเมนูโละตู้เย็นนะคะหมูเนื้อเพียบแต่ผักหมดนะสามีเพิ่งไป ถั่วก็ไม่มี <laughs> ปาปริก้าก็เหลืออยู่ลูกเดียวนะคะโอ้ยลำบากแท้นอ <laughs> ลืมเก็บใบพริกหลังบ้านนะคะพี่น้องจ๋า ลืมนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะกินข้าวกันหรือยังเอ่ยนะคะ เล่นหมูสามชั้นทั้งแพ็คเลยพริกเป็นกำอีกตามเคยนะคะรวมทั้งพริกสำเร็จกะเพราด้วยเนาะ มาเลยจ้าวันนี้ง่ายๆเพิ่มคอลลาเจนเขาเรียกว่า <laughs> คอลลาเจนหรือเปล่าหมูสามชั้นเนี่ย <laughs> เนาะจากคอลลาเจนตัวจริงก็มา คอลลาเจนด้วยเนื้อสัตว์นะคะ <laughs> เนาะวันนี้ไม่กรีนนะคะอาหารเนาะเอาแซบก่อนละกัน อร่อยอร่อย ใช้ได้ พูดถึงกะเพราสดเราไปชอบทีถึงจะได้ซื้อเนาะ ยายจ๋าก็จะชอบซื้อ เครื่องพริกแกงผัดกะเพรามาไว้เลยนะคะพริกผัดกะเพรา ว่าง่ายๆสามีก็ชอบกินนะคะ แต่ถ้าผัดหมูสามชั้นแบบนี้ ฝรั่งค่อยบอกกินน้ำเด้อ <laughs> ไม่เผ็ดล่ะก็นี่ไงพริกนะคะ อย่างยายจ๋าทำแล้วไม่มีใครกินได้แม้กระทั่งลูกสาว <laughs> มันต้องแซ่บนะคะ วันนี้สุขใจนะคะ ตื่นมายาย พี่สาวส่งวิดีโอยายมาให้ดูเนาะ นั่งทาข้าว กินแกงผักขมว่างั้น ใส่ใบผักชีลาว เห็นแล้วสุขใจอยากไปร่วมพานะคะ ง่ายๆนะคะ <coughs> ล้างตู้เย็นวันนี้ <coughs> อันนี้ยายจ๋าไม่ชอบใส่ผัดนะ ชอบกินสดมากกว่านะ เขาบอกสีเขียววิตามินสูง สีเขียวเนี่ยมันจะออกกลิ่นขิวหน่อยนะ ยายจ๋าว่าสีแดงอร่อย สีส้มก็โอเค แต่สีเขียวเขาจะมีกลิ่นของเขา ม่วนเดนอดนตรีก็ได้ เจอกระดูกนะคะ กินอาหารจะอร่อยที่สุดก็ต้องมีเพื่อนแย่งกินเนาะ คนละไม้เรามีมุบมับมุบมับ กินไปคุยไปนะ เราไม่มีโอกาส <laughs> ยิ่งช่วงนี้เจอกันไม่ได้เลย เนาะอาหารแบบนี้ สามีก็ไม่กินด้วยนะคะ ลูกสาวเขาก็อิ่มไปแล้ว รอแม่ไม่ไหว วันนี้ขอเติมไขมันรอบเอวนิดนึงนะ ใกล้หนาวแล้วนะ <laughs> ขออ้าง คุยกับยายวันนี้คุณยายย้อมผมนะ เสริมสวย เกิดเป็นหญิงอย่าหยุดสวยว่างั้น
Mutter.
โอเคครับผม ลูกชายบอกอิ่มแล้ว
Genau.
โทรไปมีการบอกว่ารอแป๊บ <laughs> กำลังเสริมสวยอยู่ ย้อมผม ผมงอกนะ
Oh,
ยายชอบสวยนะคะ แจ่มใส ยิ้มเก่ง ย้อมผมนี่แทบทุกอาทิตย์เลยนะคะ คือย้อมผมงอกเขาเนาะ ทาเล็บด้วยนะคะ เคี้ยวหมากปากแดงแต่เล็บสวยนะ <laughs> ได้คุยแล้วก็มีความสุข อยากอยู่ใกล้ๆ อยากดูแลนะคะ บอกว่า ไม่มีตาแล้วชวนมาอยู่เมืองนอกไม่ยอมมาเขาบอกว่ากลัวขึ้นเครื่อง ที่ไหนได้ห่วงลูกหลานทางนู้นมากกว่าเรานะคะ <laughs> ธรรมดาเนาะเราก็มาอยู่นี่นานแล้วแล้วอีกอย่างนึงความผูกพันนะคะ อยากให้มาเที่ยวตั้งนานแล้วยายจ๋าอยู่นี่มา19 ปีตอนที่คลอดลูกชายอยากให้เอามาเลี้ยงหลานยายก็ไม่มานะคะเพราะว่า ห่วงตาเนาะตอนนี้ไม่มีตาแล้วก็ยังมีข้ออ้างอยู่ดีนะคะไม่ยอมมา <laughs> เพราะว่าที่นี่มันหนาวไปไหนไม่ได้ไม่รู้จักใครเนาะอยู่นู้นอย่างน้อยก็ยังได้ไปคุยไปพูดกับพี่สาวนะคะกับยายอีกคนนึง แซ่บ โอเคเนาะคลิปนี้ยายจ๋าจะไม่ให้ยาวเนาะเดี๋ยวมากินต่อหลังบ้านนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากมายเนาะ ความสุขใจต่างแดนนะคะพ่อแม่สุขภาพดีอันนี้ก็เป็นหัวใจของคนไกลบ้านที่ หายกังวลนะคะแต่สิ่งที่มันเกิดมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเนาะ เราก็ คือวันนี้ยังมีรอยยิ้มวันนี้ยังมีความสุขวันนี้เรายังคุยกันอย่างสนุกได้ก็พยายามเก็บเวลาดีๆนี้ไว้นะคะสร้างความสุขให้พ่อแม่ของเราเนาะ ไม่รู้ท่านจะอยู่กับเรานานแค่ไหนนะคะยายจ๋าก็ทำได้ก็คุยให้กำลังใจนะคะคิดฮอดสุดใจอยากกอดทุกวันนั่นแหละ แต่ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ สู้ๆเราเนาะสู้ๆกันไปเนาะเราคนไทยไกลบ้านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเช่นกันเนาะขอบคุณมากๆที่คอยเป็นกำลังใจยายจ๋าตลอดมาขอบคุณที่แบ่งแชร์ชีวิตหลายๆอย่างที่เป็นแนวทางให้ยายจ๋านะคะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะแล้วก็ขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพเนาะรักตัวเองให้มากนะคะ แล้วก็ดูแลคนที่เรารักทำทุกวันให้เหมือนเป็นวันสุดท้ายนะคะสร้างความสุขให้คนที่เรารักเต็มที่เนาะพ่อแม่เป็นหัวใจสำคัญมากๆนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศสองยายนะคะกับน้าเนาะกินข้าว ในคลิปสั้นๆที่ส่งมาให้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะดูแล้วจะน้ำตาไหลคิดถึงคิดถึง
แซ่บบ่กินข้าวกับหยังมื้อเนี้ยยายยาย
แกงผักโขมตัวหลานสาวลูกสาว แกงให้กินเนี่ยแซ่บแซ่บนางเจ้าเอ
อืม้
ยมากินกับแม่แม่อีล่าอีแล่เอ้ยดูได้อีแล่เอ้ย
กำลังอร่อยเลย
อืม
แกงผักโข
กำลังอร่อย
ม แก้วก็เจ็บ
เอาเรื่องนี้ก็เหรอ
น้ำตาไหลแล้วไปโดน
อืม เขาใส่
ถอนก็บ่ได้
ยายเหมือนใส่ข้าวเบียร์พร้อมนี่เนี่ยจ้ะ
อืม เขาทาบ่
เขาตาจังอำลำเลย
อืม
เผ็ดกับพอดีพอดีนำทึกใจยังวะ
อืม อืมกินหลาย
โอ้คักหน่ะบ่ได้กินข้าวสวยเลยมื้อเนี้ย <laughs> เอาข้าวทาหุ่นเลย มันยังฮ้อนอยู่
ๆอืม
ค่อยๆกินค่อยๆไป
เจ้าเอา
อืม
มันฮ้อนราจังเอ้ยนางจ่าเอ้ย เกินมาคุม
อืม
มาอีชุนนี่แม่อีหมูผักขมให้กินเด้อ
เมื่อคืนนี้นอนบ่หลับนางเลยก็แก้วอะไร
หมูผักขม หน่อไม้แม่จำไว้เรียบร้อยจ้ะ บักพริกกะเลียงตัวยักได้แม่ก็ทำเรียบร้อยบ่ให้ผู้ใดกินงานพ่อมึงแม่เชียงเลยลูกกันงั้น หมอ
รักหัวอยู่ก็เจ้า
มาแม่ไอ้เอ้ยมากินข้าวกับแม่
รักหัวอยู่ก็นั่ง
ว่านางจ่าเอ้ยเบิ่งเนี่ยน่ะแย่มึงนะตัก สามถ้วยพอเขาตักทีเดียวเขาบอกให้แม่อีหรอก แค่นี้แค่เรื่องบ้างนะ อิ่มบ่อิ่มก็กลับบ้านเอาก่อน <laughs> สามเท่า มากินน้ำกัน โดนโดนดอกแล้วจะอีได้มาพบกันนะ เพราะน้องสาวล่าแม่ก็ยังบ่ค่อยดี เรื่องเว็บเรื่องเว็บแต่ก็รอหากินจังน้องสาวล่าแม่นะ <laughs> พายไปก็อีบ่ไหว